วัสดีครับผม Kengballwoe วันนี้ผมจะมาวิเคราะห์บอล premier league สัปดาห์ที่ 12 นะครับผมวันนี้จะมีคู่อะไรดีๆเด็ดๆเพื่อนๆสามารถตามกันได้หรือสวนกันก็ได้นะครับผมและผมมีอะไรมาแนะนำครับเว็บเก่งบอลเว็บเก่งบอลเนี่ยเป็นเว็บที่มีคุณภาพมากๆนะครับผมมีทั้งสล็อตมีทั้งการเล่นบอลมีทั้งเกม e-sport มีทั้งคาสิโนเพื่อนสามารถตามกันไปได้ที่ LINE แอดเก่งบอลมีแอดอยู่ข้างหน้านะครับมาดูกันที่คู่แรกนะครับผม leicester city ปะทะ chelsea ในวันเสาร์ที่ 23 พฤศจิกายนเวลา 1 ทุ่ม 30 นะครับผมตอนนี้ทีม chelsea อยู่อันดับที่ 3 ของตารางและ leicester city อยู่อันดับที่ 15 ของตารางนะครับผมแต้มห่างกัน 9 แต้ม chelsea มี 19 เลสเตอร์มี 10 แต้มนะครับผมมาครับมาดูสถิติ 5 แมตช์ล่าสุดที่เจอกันเลยนะครับผมนั่นก็คือ chelsea ชนะ 4 ครั้งเสมอ 1 ครั้งและล่าสุดที่ chelsea ชนะนั่นคือในถ้วย FA ครับนะครับผมในเมื่อปีที่แล้วนะครับผมเป็นปีที่ ผมเชื่อว่าปีนี้หลายคนคงคิดกันว่า chelsea คงจะได้เปรียบเลสเตอร์มากๆถึงแม้ว่านี่จะเป็นบ้านของเลสเตอร์ก็ตามแต่ผมพูดเลยครับว่า chelsea เจองานหนักมาก่อนหน้านี้เล่นได้ดีก็จริงครับแต่ก็ยังไม่สามารถรักษาฟอร์มได้อย่างสม่ำเสมอมากนักด้วยการเจอทีมเล็ก chelsea สามารถพลาด 3 แต้มไปแล้ว 2 แมตช์นะครับผม chelsea ควรที่จะชนะได้แต่กับเลสเตอร์อาจจะไม่ใช่เรื่องง่ายครับแต่เลสเตอร์ก็จะเจองานหนักมากๆครับกับการที่มีแนวรุกอย่างโคพาเมอร์แล้วก็นิโคลัสแจ็กสันที่กำลังจะฟอร์มดีและแถมซานโชก็ยังจะกลับมาในเกมนี้ได้ด้วยนะครับมีโอกาสนะครับอาจจะลงสำรองและส่วนเลสเตอร์นั้นก็ถือว่าทำฟอร์มได้ไม่ดีเท่าที่ควรจะเป็น จากการเปลี่ยนโค้ชพอตเตอร์มีผลมากๆครับในซัมเมอร์นี้ในซีซั่นนี้ผมขอพูดอย่างนี้แล้วกันครับว่าถ้าผมให้ทายสกอร์ผมให้คู่นี้ผมขอให้ไปที่ chelsea แล้วกันครับผมว่าอาจจะไม่ขาดแต่สกอร์สูงแน่นอนครับผมให้ไปเลยที่ 3-1 chelsea ชนะครับต่อกันในคู่ที่ 2 ในวันเสาร์ที่ 23 พฤศจิกายนเวลา 4 ทุ่มตรงฟูลแลมปะทะวูฟแฮมตันที่บ้านของฟูลแลมนะครับผมมาดูตารางคะแนนกันก่อนเลยฟูลแลมอยู่อันดับที่ 7 มี 18 แต้มวูฟแฮมตันอยู่อันดับที่ 19 มี 6 แต้มนะครับผมมาดูสถิติ 5 แมตช์ล่าสุดที่เจอกันครับวูฟแฮมตันชนะ 2 ฟูลแลมชนะ 1 และเสมอไปถึง 2 ครับและเป็นการเจอใน premier league ล้วนๆนะครับผมคู่นี้ตอนนี้ได้พูดกันตามสถิติแล้ววูฟแฮมตันแย่กว่ามากอันดับก็แย่กว่าส่วนฟูลแลมก็ทำได้ดีมาตลอดว่าจากการเจอทีมเล็กทีมใหญ่และเขาก็ยังสามารถที่จะเอาชนะทีมใหญ่ๆได้ด้วยในแมตช์ก่อนหน้านี้ซึ่งถ้าพูดตรงครับตอนนี้ 2 ทีมนี้ค่อนข้างที่จะสูสีกันในเรื่องของฟอร์มการเล่นนะครับแต่วูฟแฮมตันในเรื่องของประสิทธิภาพนักเตะแย่มากครับไม่ว่าจะเป็นวังฮีชานที่ฟอร์มตกลงอย่างไม่น่าเชื่อ ยังมีอีกหลายคนครับที่ฟอร์มตกมีเพียงแค่คนเดียวที่รู้สึกว่าน่าจะฟอร์มดีได้นั่นก็คือมีแค่คนเดียวเลยครับนั่นก็คือปีกของเขาผมเชื่อว่ามันคงเป็นอะไรเรื่องยากมากที่วูฟแฮมตันจะเอาชนะฟูลแลมในบ้านถึงแม้ว่านี่จะเป็นการแข่งกันที่ถ้าดูจากสถิติวูฟค่อนข้างที่จะดีกว่ามากๆเขาชนะถึง 2 และเสมอ 2 และส่วนใหญ่วูฟไม่เคยแพ้ ในบ้าน แต่นี่เป็นบ้านของฟูลแลมครับ ซึ่งฟูลแลมก็ไม่เคยแพ้วูฟในบ้านเช่นเดียวกันครับ งั้นคู่นี้ผมขอให้ทายสกอร์ไปเลยที่ฟูลแลมชนะวูฟแฮมตันด้วยสกอร์ 3-2 ครับมาต่อกันในคู่ที่ 3 ในวันเสาร์ที่ 23 พฤศจิกายนเวลา 4 ทุ่มตรงเอฟเวอร์ตันปะทะเบรนท์ฟอร์ดที่บ้านของเอฟเวอร์ตันนะครับผมมาดูตารางคะแนนกันเลยครับเบรนท์ฟอร์ดอยู่อันดับที่ 11 มี 16 แต้มเอฟเวอร์ตันอยู่อันดับที่ 16 มี 10 แต้มและมาดู 5 แมตช์ล่าสุดที่เจอกันเอฟเวอร์ตันชนะ 3 เสมอ 1 เบรนท์ฟอร์ดชนะ 1 ให้พูดกันตามสถิติ 5 แมตช์ล่าสุดที่เจอกันแล้วผมเชื่อว่าหลายคนคงคิดว่าเอฟเวอร์ตันน่าจะได้เปรียบเพราะชนะไปถึง 3 ในเมื่อซัมเมอร์ที่แล้วฤดูกาลที่แล้วหรืออะไรก็ตามแต่และเป็นการเจอกันใน premier league ทั้งหมดแต่ปีนี้ไม่ใช่ครับเอเวอร์ตันนั้นค่อนข้างที่จะฟอร์มแย่มากๆนะปีนี้ด้วยการขาดกองกลางคนสำคัญไปอย่างโอนาน่าขาดไปให้กับแอสตันวิลล่าที่เป็นเสริมแกร่งได้โหดเยี่ยมมากเลยแต่เอเวอร์ตันนั้นก็ต้องหาจุดบอดตรงนี้แหละครับขาดกองกลางตัวรับตัวรุกคนสำคัญของทีมไปซึ่งสำคัญแน่ๆครับว่าตอนนี้เบรนท์ฟอร์ดกองกลางจะแน่นกว่ามากๆแต่ผมก็เชื่อว่าการจะชนะเอเวอร์ตันในบ้านคงไม่ใช่เรื่องง่ายอย่างแน่นอนครับด้วยความว่าตอนนี้เอเวอร์ตันถึงแม้จะขาดกองกลางอยู่ก็จริงแต่ผมเชื่อว่าเอเวอร์ตันจะสามารถดึงฟอร์มได้ในช่วงนี้แหละครับช่วงกลางฤดูกาลผมขอให้ไปที่เอเวอร์ตันชนะเบรนท์ฟอร์ดด้วยสกอร์ 1-0 ครับต่อกันในคู่ที่ 4 ในวันเสาร์ที่ 23 พฤศจิกายนเวลา 4 ทุ่มตรง arsenal ปะทะฟอเรสต์ที่บ้านของ arsenal มาดูตารางคะแนนกันครับ arsenal อยู่อันดับที่ 4 มี 19 แต้มฟอเรสต์อยู่อันดับที่ 5 มี 19 แต้มแต่แต้มต่างกันห่างกันเพียงแค่ 1 ลูกมาดูสถิติ 5 นัดล่าสุดที่เจอกันครับ arsenal ชนะ 3 ฟอเรสต์ชนะ 2 คู่นี้ไม่เคยเสมอเลย แต่ต้องพูดอย่างนี้ครับว่าฟอเรสต์เองก็ไม่เคยเอาชนะ arsenal ในบ้านได้เลยนี่แหละครับจะเป็นบทพิสูจน์ของฟอเรสต์ที่ตอนนี้อยู่อันดับ 5 ของตารางซึ่งเขาเป็นม้ามืดมากๆที่ขึ้นมาถึงอันดับนี้ได้ฟอเรสต์เปลี่ยนโค้ช ตัวนักเตะอาจจะมีมาใหม่บ้างแต่ก็ไม่คิดว่าจะดีถึงขั้นมาอยู่อันดับที่ 5 ของตารางแต่เขาก็ยังไม่ได้เจอทีมใหญ่อะไรนอกจากเจอกับ chelsea ตอนนี้จะเป็นบทพิสูจน์สำคัญอีกครั้งหนึ่งของฟอเรสต์ว่าจะจัดการกับ arsenal ยังไงด้วยความว่า arsenal ตอนนี้โอเดกาก็กลับมาแล้วฟิตปังพร้อมลงแน่นอนบูกาโยซาก้าก็ไม่ยอมไปเล่นทีมชาติเพื่อที่จะกลับมาเล่นที่บ้านของ arsenal ในสัปดาห์นี้ผมเชื่อว่าเกมนี้ฟอเรสต์ยากมากครับที่จะชนะแต่ผมก็เชื่อว่าฟอเรสต์ก็จะสู้ได้ดีถ้าถามว่าสูงไหมผมขอคิดว่าไม่สูงครับไม่น่าถึง3ลูกถึง4ลูกครับ ผมว่า arsenal จะชนะด้วยสกอร์0เท่านั้นก็คือ arsenal สามารถเอาชนะฟอเรสต์ไปด้วยสกอร์2-0ครับมาต่อกันในคู่ที่ 5 ในวันเสาร์ที่ 23 พฤศจิกายนเวลา 4 ทุ่มตรงบอร์นมัธปะทะไบรตันที่บ้านของบอร์นมัธนะครับผมมาครับมาดูตารางคะแนนก่อนเลยตอนนี้ไบรตันอยู่อันดับที่ 6 มีทั้งหมด 19 แต้มส่วนบอร์นมัธอยู่อันดับที่ 12 มีทั้งหมด 15 แต้มมาดูสถิติ 5 แมตช์ล่าสุดที่เจอกันครับไบรตันสามารถเอาชนะบอร์นมัธไปได้ 3 ครั้งบอร์นมัธชนะ 2 ครั้งไม่เคยเสมอเลยและเป็นการเจอกันใน premier league ล้วนๆครับแต่ครับสถิตินี้น่าสนใจตรงที่ว่าบอร์นมัธแพ้ไบรตันไป 2-0 เมื่อปี 6-6 และเป็นการแพ้ในบ้านของตัวเองแค่ครั้งเดียวครับ แต่หลังจากนั้นหรือก่อนหน้านั้นในปีล่าสุดที่เจอกันในบ้านของบอร์นมัธบอร์นมัธสามารถเอาชนะไบรตันได้ด้วยสกอร์ 3-0 ครับ นี่แหละครับคือสิ่งสำคัญครับ ผมจะพูดว่า ไบรตันถึงแม้ฟอร์มจะดูดีกว่าอย่างไรก็ตามแต่ผมเชื่อว่ามันจะเป็นการแก้ทางซึ่งกันและกันครับบอร์นมัธก็จะแก้ทางของไบรตันได้โดยการที่อาจจะไปอัดอยู่ตรงกลางนะครับ นี่คือสิ่งสำคัญมากๆของไบรตันนะตอนนี้คือตรงกลางกับแดนหน้าครับ ตัวรุกของเขามีตัวนักเตะที่น่ากลัวมากๆ แต่บอร์นมัธเองก็เช่นเดียวกันครับ ถึงกองหน้าตอนนี้ของบอร์นมัธอาจจะไม่ได้คมคายขนาดที่ว่าสู้ไบรตันได้ แต่บอร์นมัธสามารถทำสิ่งที่กองกลางเขาทำได้ สามารถจ่ายบอลขึ้นหน้าได้โดยที่เขาไม่กลัวทีมใหญ่ นี่แหละครับไบรตันก็ไม่ได้ใหญ่กว่าบอร์นมัธผมเชื่อว่าบอร์นมัธจะสามารถเอาชนะไปได้ครับ แต่สกอร์ไม่สูงครับ ผมให้ไปที่สูสีเลยคือบอร์นมัธชนะไบรตันด้วยสกอร์ 2-1 ครับ
ผมขอขั้นกลางให้เพื่อนๆได้เห็นเว็บดีๆนะครับผมเป็นเว็บการพนันที่แท้และเป็นเว็บที่ดีมีคุณภาพเพื่อนๆสามารถตามกันไปเล่นได้เลยที่ไลน์แอด เก่งบอลมีแอดอยู่ข้างหน้านะครับผมเว็บนี้ยังไงผมจะมาบอกครับเว็บนี้เป็นเว็บตรงที่มีคุณภาพมีคาสิโนมีสล็อตมีการแทงบอลมีการเล่น e-sport กีฬาอื่นๆมีให้เพื่อนๆได้เลือกเล่นอย่างแน่นอนถ้าเพื่อนๆสนใจตามมาได้ที่ไลน์แอดเก่งบอลมีแอดอยู่หน้าครับ
มาต่อกันในคู่ที่ 6 ในวันเสาร์ที่ 23 พฤศจิกายนเวลา 4 ทุ่มตรง แอสตันวิลล่าปะทะคริสตัลพาเลซที่บ้านของแอสตันวิลล่าครับผมมาดูตารางคะแนนกันเลยครับว่าตอนนี้อยู่ที่เท่าไหร่แอสตันวิลล่าอยู่อันดับที่ 9 มี 18 แต้มคริสตัลพาเลซอยู่อันดับที่ 18 มี 7 แต้มมาดูสถิติ 5 นัดล่าสุดที่เจอกันครับแอสตันวิลล่าชนะไปถึง 2คริสตัลพาเลซชนะ 3 ครับ และแอสตันวิลล่าในปีนี้จะพูดกันตรงๆครับฟอร์มค่อนข้างดีมากๆแต่ด้วยคำว่าแอสตันวิลล่าเตะบอลถ้วยด้วยบอลยุโรปด้วยจะเป็นอะไรที่ตึงมือของแอสตันวิลล่ามากๆและนักเตะหลายๆคนอย่างวัสกินก็ไปเตะ ของอังกฤษด้วยเป็นนักเตะของอังกฤษเป็นนักเตะทีมชาติกันก็ซึ่งได้แยกย้ายกันไปเตะทีมชาติในสัปดาห์ที่ผ่านมา ซึ่งเชื่อว่าจะมีอาการล้าแน่นอนครับแอสตันวิลล่าอาจจะไม่ได้จัดเซตเต็มผมได้ขนาดนั้น แต่เชื่อว่าอาจจะเอาลงได้แต่ก็คงได้แค่ครึ่งหนึ่งนั่นแหละครับโอกาสของคริสตัลพาเลซที่จะสามารถเอาชนะแอสตันวิลล่าได้ครับแต่ผมขอบอกกันครับว่า5แมตช์ล่าสุดที่เจอกันเนี่ยเจอในลีกครับ1ครั้งครับแล้วเป็นคริสตัลพาเลซชนะในบ้านของแอสตันวิลล่าครับ และขอพูดก่อนเลยนะครับว่าก่อนหน้านี้คริสตัลพาเลซไม่เคยเอาชนะในบ้านได้เลยนะครับจากล่าสุดที่เจอกันในลีกครับนั่นคือสิ่งเดียวที่คริสตัลพาเลซสามารถเอาชนะได้ แต่ครับปีนี้คริสตัลพาเลซฟอร์มค่อนข้างตกจริงๆผมยอมรับว่าคริสตัลพาเลซปีนี้ฟอร์มไม่ดีเท่ากับปีที่แล้วปีที่แล้วก็เกือบตกชั้นปีนี้ก็เช่นเดียวกันครับอันดับอยู่แย่มากๆและผมเชื่อว่าคริสตัลพาเลซจะคว้าโอกาสนั้นได้หรือไม่ต้องอยู่ที่นักเตะของคริสตัลพาเลซแล้วซึ่งอย่างที่บอกครับแอสตันวิลล่าตอนนี้ขุมกำลังน่ากลัวแต่ด้วยความว่าเหนื่อยล้าครับถ้วยเยอะแถมมีนักเตะบางคนไปเตะให้กับทีมชาติผมเชื่อว่าคริสตัลพาเลซอาจจะฉกฉวยโอกาสตรงนั้นไล่เพชรอย่างเต็มที่ผมขอให้ไปที่คริสตัลพาเลซครับพลิกโผเลยคริสตัลพาเลซชนะแอสตันวิลล่าด้วยสกอร์ 2-1 ครับต่อกันในคู่ที่ 7 คู่ดุเดือดที่สุดในสัปดาห์นี้เลยก็ว่าได้นะครับผม วันอาทิตย์ที่ 24 พฤศจิกายนเวลาเที่ยงคืนครึ่ง manchester city ปะทะ tottenham hotspur ที่บ้านของ man city ครับผม มาดูตารางคะแนนเลยครับ ตอนนี้ man city อยู่อันดับที่ 2 มี 23 แต้ม ส่วนสเปอร์อยู่อันดับที่ 10 มี 16 แต้ม และก็สถิติ 5 แมตช์ล่าสุดที่เจอกันคือ man city ชนะ 2 ครั้ง เสมอ 1 ครั้ง สเปอร์ชนะ 2 ครั้ง เป็นสกอร์ที่สูสีมากๆครับ และผมจะบอกอีกอย่างหนึ่งครับ เป็นเคล็ดลับเล็กๆแล้วกันครับว่าสเปอร์ เขาเป็นทีมที่พร้อมที่จะชนะ man city ได้เสมอจริง ผมกล้าพูดอย่างนี้แล้วนะครับว่าอย่างน้อย man city อาจจะแพ้สเปอร์หรือชนะสเปอร์แต่สเปอร์มันก็ทำสิ่งที่เราไม่คาดหวังให้เกิดขึ้นเสมอครับ man city จะฟอร์มดีสเปอร์ก็จะฟอร์มดีตาม ถึงแม้ว่าการแพ้หรือเสมอกันที่เจอใน premier league หรือลีกคัพก็ตามแต่เนี่ยเป็นการสู้กันอย่างสูสีมากๆในทุกๆปี ถึงแม้ว่า man city จะชนะ 2-0 3-0 แล้วก็ตามแต่แต่สเปอร์ก็จะกลับตีตื้นขึ้นมาได้เสมอครับ แต่ปีนี้ man city เสียกองกลางคนสำคัญอย่างโรดี้ไป นี่แหละครับคือปัญหาที่ man city จะต้องกอบกู้ณตอนนี้ man city ฟอร์มยังไม่ดีพอครับ เขาอาจจะไม่ดีพอสำหรับทีมใหญ่ทีมอื่นครับ แต่เขาดีพอสำหรับทีมเล็กครับ แต่ man city ก็แพ้เยอะมากๆครับ แพ้ 4 แมตช์ติดต่อกันนี่เป็นปาฏิหาริย์ของ man city แล้วครับ man city ไม่เคยแพ้ต่อกัน 4 นัดติด เป๊ปกวาร์ดิโอลาครั้งแรกที่คุม man city ไม่เคยแพ้ 4 นัดติด นี่จะเป็นคู่ที่ดูเดือดอย่างที่ผมบอกครับว่าสเปอร์ก็ไม่ได้ฟอร์มดีเช่นเดียวกัน สเปอร์ก็ฟอร์มตกมากๆ ทั้งที่เขาเองก็ยังไปเจอทีมระดับกลางๆอยู่ ผมเชื่อว่าคู่นี้จะมันดูเดือด เรียกว่าเดาทางไม่ได้เลยแต่ถามว่าสกอร์สูงไหมผมเชื่อว่าไม่สูงครับ ผมเชื่อว่าสเปอร์มีโอกาสชนะ แต่ยังไงผมก็ต้องให้ man city จะกู้ฟอร์มกลับมาครับ ผมให้ไปที่ manchester city ชนะสเปอร์ด้วยสกอร์เพียงแค่ 1-0 ครับ ต่อกันในคู่ที่ 8 ในวันอาทิตย์ที่ 24 พฤศจิกายนเวลา 3 ทุ่มตรงเซาท์แฮมป์ตันปะทะลิเวอร์พูลในบ้านของเซาท์แฮมป์ตัน มาดูตารางคะแนนก่อนเลยครับลิเวอร์พูลอยู่อันดับที่ 1 มี 28 แต้มเซาท์แฮมป์ตันอยู่ท้ายตารางอันดับที่ 20 มีเพียง 4 แต้มสถิติ 5 แมตช์ล่าสุดที่เจอกันเซาท์แฮมป์ตันไม่เคยชนะเลยลิเวอร์พูลชนะ 4 และมีเสมอเพียงแค่ 1 นั่นคือลีกคัพเมื่อปีที่แล้ว ปีที่เซาท์แฮมป์ตันสามารถเสมอลิเวอร์พูลในบ้านของเซาท์แฮมป์ตันได้ด้วยสกอร์ 4-4 แต่ก่อนหน้านี้เซาท์แฮมป์ตันไม่เคยชนะเลยแม้กระทั่งในบ้านของตัวเอง นี่ครับคือบทพิสูจน์หนึ่งของลิเวอร์พูลครับลิเวอร์พูลจะผ่านไปได้อย่างแน่นอนผมเชื่อว่าคงไม่ยากเย็นนักแต่ลิเวอร์พูลก็จะไม่สามารถประมาทเซาท์แฮมป์ตันได้เลยไม่ว่ากรณีใดก็ตามถึงแม้ตอนนี้ลิเวอร์พูลจะฟอร์มดีมากๆอยู่อันดับหนึ่งของตารางไม่แพ้เลย ผมเชื่อว่ามันจะมีปัญหาครับมันจะมีปัญหาตามมาณตอนนี้อาจจะยังไม่มีผมเชื่อว่าอาจจะมีปัญหาตามมาแต่คู่นี้ยังไงผมก็คงต้องให้ไปที่ลิเวอร์พูลแล้วกันครับผมเชื่อว่าลิเวอร์พูลคงชนะไม่ได้ขาดมากแต่สกอร์ถึง3ผมให้เหมือน FA ครับปีที่แล้วเลยผมให้ลิเวอร์พูลไปที่ 3-0 แล้วกันครับง่ายดิต่อกันในคู่ที่ 9 ในวันอาทิตย์ที่ 24 พฤศจิกายนอิปสวิชทาวน์ปะทะ manchester united เวลา 5 ทุ่มครึ่งครับมาดูตารางคะแนนก่อนเลยครับตอนนี้แมนยูอยู่อันดับที่ 13 มี 15 แต้มอิปสวิชทาวน์อยู่อันดับที่ 17 มี 8 แต้มถึงแม้จะอยู่อันดับใกล้เคียงกันแต่แต้มยังห่างกันอยู่เด้อและมาดูที่ 5 แมตช์ล่าสุดที่เจอกันแต่มีเพียงแค่แมตช์เดียวครับนั่นคือแมนยูเอาชนะไปได้ในลีกครับตั้งแต่ปี 2558 ชนะด้วยสกอร์ 3-0 เรียกว่าไม่เคยเจอกันเลยก็ว่าได้ครับ เจอล่าสุดก็นานมากๆแล้วแต่ปี 58 ซึ่งผมเชื่อว่าคู่นี้แมนยูจะฟอร์มดีด้วยการมาใหม่ของอาโมริมครับ อาโมริมสามารถทำทีมสปอร์ติ้งลิสบอนได้ดีระดับหนึ่งเลย ไม่ใช่ระดับหนึ่งดีมากๆเลยครับ สามารถปั้นนักเตะที่ดูมีแววมากๆอย่างเคียวเลสได้ ผมเชื่อว่า นี่จะเป็นการมาของอโมริมและทำได้ดีมากๆเหมือนกันครับแมนยูยังมีนักเตะหลายคนที่ฟอร์มดิ่งลงเหวไป แต่ครับ ถึงแม้ว่าก่อนหน้านี้ก็มีเทนฮากที่คิดว่าจะกู้ฟอร์มปีศาจแดงนี้ได้ แต่ตอนนี้ก็คงไม่ใช่เรื่องง่าย แต่ผมเชื่อว่าอโมริมนั้นจะทำได้ดีกว่าเทนฮากและนี่เป็นบทพิสูจน์แรกเล็กๆของอโมริมในฤดูกาลนี้เลย คืออิปสวิชทาวน์ครับโค้ชหน้าใหม่ของแมนยูอโมริมนั้นจะทำได้ดีแค่ไหน ผมเชื่อว่ามาดูกันที่แมตช์แรกครับ ถ้าแมนยูไม่สามารถชนะอิปสวิชทาวน์ได้สกอร์เกินกว่า 2 ผมเชื่อว่า นั่นอาจจะเป็นแนวโน้มที่ไม่ดี แต่ถ้าฟอร์มการเล่นดี ผมเชื่อว่านั่นอาจจะเป็นแนวโน้มที่ดีของ manchester united ครับดังนั้นผมก็คงต้องให้ไปที่แมนยูชนะอิปสวิชทาวน์ด้วยสกอร์ 3-0 ครับดูกันในคู่สุดท้ายและท้ายสุดในสัปดาห์นี้สัปดาห์ที่ 12 ของ premier league คือวันอาทิตย์ที่ 26 พฤศจิกายนเวลาตี 3ตรงนิวคาสเซิลปะทะเวสต์แฮมที่บ้านของนิวคาสเซิลนะครับผมมาดูตารางคะแนนก่อนเลยครับว่าตอนนี้อยู่กันที่เท่าไหร่นิวคาสเซิลอยู่อันดับที่ 8 มี 18 แต้มเวสต์แฮมอยู่อันดับที่ 14 มี 12 แต้มมาดู 5 แมตช์ล่าสุดที่เจอกันครับนิวคาสเซิลชนะ 2 ครั้งและเสมอ 3 ครั้งเวสต์แฮมไม่เคยชนะนิวคาสเซิลได้เลยครับแล้วนี่บ้านของนิวคาสเซิลซึ่งเวสต์แฮมก็เคยไปเสมอมาที่บ้านของนิวคาสเซิลเช่นเดียวกัน แต่ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยครับหลังจากนั้นมานิวคาสเซิลก็เอาชนะในบ้านของตัวเองได้เสมอครับปีนี้เวสต์แฮมพุ่งตรงครับฟอร์มย่ำแย่เหมือนกัน แต่นิวคาสเซิลเองก็ย่ำแย่เช่นเดียวกันผมเชื่อว่าคู่นี้จะเป็นคู่ที่สูสีมากๆครับมันจะมีอาวุธเด็ดของทั้งสองฝ่ายอยู่ผมเชื่อว่า แมตช์นี้จะเป็นแมตช์ที่สำคัญสำหรับนิวคาสเซิลมากๆครับเพราะโค้ชก็เก้าอี้เริ่มร้อนแล้วเช่นเดียวกันนะครับของนิวคาสเซิลและตัวของเวสต์แฮมเองเดวิด ก็ทำได้ไม่ดีพอที่ควรจะเป็นนะครับทั้งที่เวสต์แฮมก็เสริมนักเตะมาใหม่ด้วยแล้วก็มีนักเตะเก่าที่ฟอร์มดีๆที่มีหลายทีมยักษ์ใหญ่อยากดึงไปแต่ก็ยังทำฟอร์มไม่ดีครับกู่ไม่ขึ้นครับในฤดูกาลนี้แต่ผมก็เชื่อว่าคู่นี้จะออกมาในระบบที่สูสีครับแต่ยังไงนิวคาสเซิลก็จะมีทีเด็ดอย่างอีซักนะครับผมเอามาสู้กับเวสต์แฮมผมเชื่อว่าคู่นี้ยังไงนิวคาสเซิลครับไปที่นิวคาสเซิลครับสกอร์อาจจะไม่สูงแต่กลางๆครับผมให้ไปที่นิวคาสเซิลชนะด้วยสกอร์สูสีมากๆ2-1ครับกันไปแล้วนะครับผมในสัปดาห์ที่ 2 ของ premier league นะครับผมจากผม Kengballwoe นะครับผมวันนี้ผมวิเคราะห์ให้เพื่อนฟังกันแล้วผมเชื่อว่านี่จะเป็นการที่เพื่อนๆสามารถเลือกได้เองเลยว่าเพื่อนๆจะสวนหรือจะตามหรือจะอะไรก็ตามแต่ครับผมให้สกอร์ไว้เพียงแค่วิเคราะห์และพิจารณาเท่านั้นถ้าเพื่อนๆสนใจก็ตามกันมาเล่นได้ที่ LINE แอดเก่งบอลนี่แอดอยู่ข้างหน้าเพื่อนๆสามารถมาตามกันได้เลยนะครับผมขอฝากไว้ก่อนแค่นี้ครับเจอกันสัปดาห์หน้าครับ